มีบอลใบด่างด้วย นี่ ไม่ด่างก็ขี้นกกันแหละ สวัสดีครับพบกับช่อง Sleepingfish นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ฝายซอยสิบห้านะครับซึ่ง ฝายมีหลายๆท่านถามนะว่าฝายซอยสิบห้าอยู่ตรงไหนมันอยู่ระหว่างสายสามเอ้ยซอยสิบ สามเอ้ยสิบสี่ถึงสิบห้า สายสามนะครับถ้าวิ่งผ่านเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างทางพอดีนะครับผมก็ มาเนี้ยมัน จะบอกว่ามันเป็นบางช่วงนะครับว่าได้ปลาหรือไม่ได้ปลานะครับผมวันนี้ก็จะมาลอง อีกอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งปกติผมจะตกบนฝายนู่นนะครับนู่นนะบนบนฝายปูนของมันนะครับ อันนี้ผมเห็นทางนี้น่าจะมีใครมาลงข่ายแล้วเขาก็ทำทางลงมาแล้วมันก็แบบเป็นทางลาดลงไปเลยก็ ก็น่าจะมีตัวเพราะว่าตรงนู้นยังเคยได้ตัวนะก็เลย ขยับมาทางนี้นะครับผม โอเคตามนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็จะมาตกด้วย ไม้ตายนะครับผมไม้ตายตะกัวหนักเลยนะครับผม อุปกรณ์ก็วันนี้ก็เป็นกินรีครับผม หนึ่งจุดแปด นะครับ เบ็ดเมนสี่ปอนด์ของอันรั่วนะครับผมเมนชิ่งหน้าก็สี่ปอนด์นะครับผม แล้วก็ทุ่นที่ใช้จะเป็นทุ่นอ้อปอกเบอร์หนึ่งนะครับ เลขไทยเบอร์หนึ่งนะครับผมอะไรอีกอ๋อเบ็ดเบ็ด เบ็ดชิโน่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมใช้สองขอนะครับผม ก็ห่างกันประมาณ มานี้ครึ่งคืบชิ่งหน้ายาวคืบหนึ่ง เหยื่อที่ใช้ก็ เหยื่อที่ใช้ผมใช้ตัว ไส้เดือนไส้เดือนแดงนะครับไส้เดือนแดงหรือไส้เดือน เอ เอฟ บ้านเราเนี่ยครับที่เขาเรียกกันนะตามร้านตกปลานะครับผมแล้วก็เป็นเหยื่อไฮเกรดเชียวเบ็ดไม่สั่งตายที่ใช้ประจำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยดีกว่าไป อืม อือหือโดนครับ โอ้โห แต่หัววันเลย ปลานิลนะค่อนข้างใหญ่นะครับ วันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ โอเคครับ มันต้อง control เข้ามาข้างใน อืดโอ้โห น้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อน้องไม่สนนะ <laughs> เอามาครับอึ๊บ อึ๊บแรงไม่มีแรงไม่มีน้องแรงไม่มี โอเคเรียบร้อย ตัวแรก โอ้ ตัวแรกนะครับ โอ้ มันต้องใส่ถังนะอันนี้ ผมไม่ได้เอากระชังมา เอาไงดีเอาปลาให้ดูยังไงดี เนี่ยประมาณนี้ ดำเมี่ยมเลย โอเคครับ ผมไปหาของใส่ก่อนดีกว่าต้องใส่ถุง ตกใจข้างหลัง อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ อันนี้คือ ปลานิลนะครับปลานิลปลานิล ตัวไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ คือผมดูในคลิปของ น้าคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเอารีบเอาปลาขึ้นปลามันจะตกใจว่าถูกดึงมาตอนไหนนะแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้ระยะหนึ่งอ่ะแล้ว พอปลามันรู้ตัวว่ามันถูกคุกคามมันก็จะแบบสู้นะ อันนี้ก็ พยายาม พยายามเอาปลาขึ้นให้ไวนะครับผมว่าคันเราคันเล็กนะครับแล้วก็พื้นที่มันจำกัด ถ้าเราเจอปลาใหญ่แล้วบอกว่าเราต้องยื้อเวลาเขาเนี่ยตรงนี้มันจะลำบากมาก นะครับ เอ้ยโดนครับ โอ้นี่ไงที่บอกมันจะเข้ากอบัว อือหือ เนี่ยถ้าบอกเขามีโอกาสสู้เขาก็จะไปเลยนะ เออ ปั๊บ โอเคครับเป็นไซส์เป็นปลานิลนะครับ ไซส์กำลังอ้วนๆเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไส้เดือนมั่ง เผื่อได้ตัวใหญ่ ปลาอยู่ตรงนี้ประมาณ เอ้า หยอกหยอก โอ้ปลากินเฉย เอาหยอกหยอกเฉยนะไม่ได้กินนี้นะเออ น่ารัก ปลานิลนะครับไซส์เล็กๆนะครับ กลางๆโดนขึงขึ้นมาเลย โอเคครับ อุ้ยโดนครับ อู้อู้เออเออ รีบเอาขึ้นมา โอเค ปลานิลไซส์สามนิ้วนะครับได้มาหลายตัวแล้ว ผลงานของวันนี้ก็ ผลงานของวันนี้ก็ไม่ได้เอากระชังมานะครับก็ได้ถุง ถุงอะไรเนี่ยใช้แล้วใช้ซ้ำนะครับผมเอามาใส่ปลานะครับผมก็ เป็นปลานิลนะครับถ้าจับคร่าวๆดูก็ได้ประมาณโล โลกว่าๆนะครับโลกว่าๆเกือบสองโลนะครับประมาณ เจ็ดแปดตัวได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันนะครับผมโอเค ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปการตกปลานิลวันนี้นะครับก็พอได้ตัวนะครับผมก็ ตกตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับลำบากยังไงก็นี่เลยครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันมีที่ผมตกมันเป็นแบบ ทางลงไปทางคนลงไปหาปลานะครับเป็นขายนะครับก็ มันก็มีรูแค่หน่อยเดียวเองนะครับเวลาตกปลาต้องรีบดึงเข้ามาแล้วด้วย สายของเรามันสี่ปอนด์เราต้องแบบว่ารีบดึงรีบเอาเข้ามานะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นกันนะครับ อืมโอเคสำหรับวันนี้ก็รบกวนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ